เอาละครับผมนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาตอบคำถามฮะสำหรับน้องๆที่มีคำถามเยอะมากเลยว่าทำยังไงให้มันเล่นลื่นๆนะครับนะฮะมันก็ปัจจัยหลักๆเลยนะครับในการเล่น Free Fire เนี่ย Free Fire มันค่อนข้างกินสเปคคอมอยู่แล้วนั่นเองนะครับผม นะก็ แนะนำในตอนนี้ก็จะเป็นBluestacks 5 นั่นเองนะครับผมนะที่พี่ได้ใช้เนี่ยแล้วก็มีโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรม LD Player นั่นเองนะครับผมนะฮะใครที่สนใจอยากดาวน์โหลดโปรแกรม LD นะพี่มีคลิปสอนไว้เยอะมากเลยนะครับผมโอเควันนี้เราจะมาพูดในส่วนของ BlueStacks กันบ้างแล้วกันเนอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปห่างหายไปนานมากเลยนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของการตั้งค่า ของเจ้า โปรแกรม BlueStacks กันก่อนนะครับผม ในการจัดสรร CPU นะใครที่มีคอมสเปคที่คิดว่าคอมตัวเองไม่แรงนะครับไม่แรงจนเกินไป แล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปหมายถึงว่าสเปคไม่ค่อยจัดอ่ะนะแบบสเปคปานกลาง นะครับผมก็สามารถตั้งตามพี่ได้เลยนะครับผมหรือว่า เทคนิคที่พี่ใช้นะครับผมนะใครที่สเปคต่ำๆพี่ก็จะไล่อย่างนี้เลยครับ1 2 3 4 5นะครับผมนะคือไล่ไปทีละอย่าง ไล่คือ เขาเรียกว่าไล่ CPU อ่ะนะครับผมเพราะว่าคอมแต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะนะครับก็ลองไล่ตามเลขดูนะครับแล้วกดบันทึกแล้วก็ลองเล่นนะครับทำวนไปนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนการจัดสรรแรมนะครับก็ปรับเหมือนกันเลยนะครับลองไล่ดูครับ เราปรับสูงไปหรือเปล่านะฮะหรือว่า เราต้องปรับลงมานะครับ2 จิกนะครับนะหรือว่า2จิกมันยังกระตุกอยู่ก็ปรับมาที่1นะครับผมนะปรับที่1แล้วก็ลองเล่นนะครับผมเนี่ยคือเทคนิคที่พี่ใช้ให้มันเล่นลื่นๆนั่นเองนะครับผมซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเนอะนะครับหรือว่าใครที่ยังปรับแล้วแม่งก็ยังกระตุกพี่แนะนำให้ซื้อคอมใหม่ดีกว่านะครับคอมเราอาจจะ ไม่ไหวนะครับผมหรือว่าเราอีกโปรแกรมหนึ่งก็ได้นะครับเป็น LD Player นะพี่ก็ทำคลิปสอนไว้เยอะมากๆเลยครับในช่องนะกดไปดูได้เลยครับ นั่นแหละสอนแบบอย่างละเอียดเลยในการตั้งค่าต่างๆนั่นเองโอเคกลับมาในเรื่องของ BlueStacks นะครับผมนะก็ในส่วนของ frame rate นะครับผมมันก็ปรับนี่เลยครับสุดเลยนะครับผมนะเพราะว่าคอมพี่ก็ไม่ได้แรงนะครับผมนะปานกลางเรียกว่าปานกลางนะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนั่นเองนะครับแล้วก็ในจอแสดงผลนั่นเองนะครับก็เรามาดู ความละเอียดนะครับผมก็จะเป็น 1920 คูณ 1080 นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่มีสเปคคอมที่ต่ำลงมาคิดว่าไม่ไหวก็ลอง 1280 คูณ 720มันก็จะมีความแตกต่างของภาพนั่นเองนะครับผมนะความละเอียดนั่นเองนะครับ ความละเอียดก็จะ drop ลงนิดนึงนะครับส่วนใครที่สูงๆก็ปรับไปเลยครับผมนะเต็มข้อล่อเต็มแข้งนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูส่วนของความหนาแน่นของพิกเซลนะครับในส่วนของ DPI พี่จำไม่ได้ว่ามันคือเมาส์หรือเปล่า <laughs> นะครับผมนะก็ปรับตามพี่ก็ได้นะครับผมนะหรือว่าจะปรับต่ำลงก็ได้นะครับ แต่ก็ในส่วนกราฟิกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับโอเค ปรับตามแล้วนะพี่ก็ ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมนะเพราะว่าพี่ก็ปรับสุดหมดตั้งค่าไว้นานแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ ที่เป็นตรงนี้มันต้องเป็น ASUS นะทุกคนนะ ASUS RPG อ่ะเมื่อกี้ เนี่ย ASUS ROG นะลองปรับดูนะนะฮะแต่ว่าของพี่มันโอเคแล้วนะครับ ของพี่มันโอเคแล้วเล่นลื่นๆเลยตรงนี้ก็เป็นปุ่มคีย์ลัดต่างๆนั่นเองครับก็ใครอยากปรับก็ลองมาปรับได้นะครับผมนะโอเคในส่วนของ BlueStacks เราก็บอกไปแล้วเนอะนะครับผมในจังหวะนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะ ทิ้งลิงก์ไลน์กลุ่มเอาไว้นะครับผมนะให้มาสอบถามกันนะครับมาสอบถามกันได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะก่อนที่จะเข้ากลุ่มนะครับผม <laughs> นะครับผมช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์นิดนึงนะครับผมนะนะเผื่อคลิปนี้เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับโอเคเรามาดูในการตั้งค่าของเกมพี่ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตนั่นเองนะครับส่วนกราฟิกพี่ก็ปรับสูงหมดเลยนะนะครับนี่เลยตามนี้เลยนะครับ ใครอยากปรับตามพี่ก็ได้นะครับ ในส่วนของในเรื่องของเมาส์นั่นเองต่อไปนะเดี๋ยวพี่จะลองเข้าไปในโหมดของ โซนฟรีสไตล์ได้ปะวะโอ้มันต้องโหลดอ่ะทุกคน นานปะวะ อ่ะปล่อยมันโหลดไปดีกว่าเนอะโอเคเรามาดูของในส่วนของเมาส์นะครับมันก็พี่เคยสอนไว้หมดแล้วนะครับผมนะในส่วนของการตั้งค่าเมาส์นั่นเองนะครับมันสามารถปรับเมาส์ได้นั่นเองนะ เดี๋ยวพี่จะลองปรับให้ดูนะ เดี๋ยวกดออกก่อนโอเค นี่ครับตรงนี้เราปรับตรงนี้ก็ได้นะความไวของเมาส์ ทุกคนน่าจะรู้จักแกน x แกน y นั่นเองนะครับผม แกน x ก็น่าจะเลื่อนขึ้นบนใช่ไหม แกน y ก็แนวนอนนะครับลองไปปรับดูนะครับผมไม่ยากเลยนะฮะ แล้วก็มีคลิปสอนด้วยนะครับผมนะคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมว่ามันคือตอนนี้พี่ก็กะจะมาตอบคำถามน้องๆอะไรนะแบบว่า โปรแกรมมันเล่นไม่ลื่นนะทำยังไงนะอันนี้ก็คือเทคนิคที่พี่ใช้นั่นเองนะครับส่วนใครที่ไม่เข้าใจนะครับก็สามารถ ทักไลน์มาได้เลยนะครับเป็นไลน์กลุ่มนะครับพี่จะตอบคำถามให้นะครับผมถ้าอันไหนพี่รู้พี่ก็จะตอบอันไหนพี่ไม่รู้พี่ก็ไม่ตอบนะครับผม <laughs> นะครับผมโอเคครับผมนะขอบคุณที่รับชมจนจบนะฮะเพราะว่ามัน เรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรพี่แค่อยากมาอัปเดตเฉยๆนะทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากมายนะครับเพราะว่า เห็นว่าช่วงนี้ก็ คนเล่นน้อยลงนะครับผมนะ Free Fire ไม่รู้ว่า จะอยู่รอดหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมเดี๋ยวมีเกมอะไรมาแนะนำก็จะมาแนะนำอัปเดตในช่องนั่นเองนะครับขอบคุณที่รับชมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ